สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับการหาระยะทางนะครับและความสูง อันดับแรกนะครับก็ต้องพูดถึงนะครับมุมก้มมุมเงยนะครับ ก็คือเราจะเทียบกับระดับสายตานะครับนะการวัดระยะทางและความสูงนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะใช้เครื่องมือวัดโดยตรงไม่ได้นะครับ เช่นระยะทางระหว่างเนินเขานะครับ ระยะห่างระหว่างวัตถุในทะเลครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับก็จะใช้นะครับความรู้นะครับเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ความรู้เกี่ยวกับมุมก้มมุมเงยนะครับกฎของโคไซน์นะครับ แล้วก็กฎของไซน์มาประยุกต์นะครับในการแก้ปัญหาดังกล่าว เดี๋ยวไปดูนะครับการประยุกต์กฎของโคไซน์นะครับ จากคลิปที่ได้เตรียมไว้นะครับ ตรงนี้ก็ขอเริ่มเลยนะครับ จากคลิปที่เราเตรียมไว้
เด็กชายอะตอมไปตั้งแคมป์ในป่ากับเพื่อนๆ แต่เกิดพลัดหลงกันขึ้น อะตอมก็เลยทบทวนดูว่า เอ๊ะเขาเดินมากันยังไงนะ ก็มาดูถ้า A เป็นตำแหน่งที่ตั้งแคมป์เขาเดินไปทางทิศตะวันตก โดยที่เยื้องไปทางทิศเหนือ 45 องศา เป็นระยะทาง 250 เมตร สมมุติว่าถึงจุด B แล้วเขาย้อนกลับมาในทางทิศตะวันออก แต่คราวนี้เฉียงไปทางทิศใต้ 30 องศา เป็นระยะ 250 เมตรเท่าเดิม คราวนี้มาถึงจุด C จงหาว่าอะตอมอยู่ห่างจากจุด A เท่าใด และถ้าเกิดเขาต้องการย้อนไปที่จุด A หรือตำแหน่งเดิมเนี่ย เขาจะต้องเดินในทิศทางใด คราวนี้เรามาดูรูปกัน โดยกำหนดจุดเพิ่มจุด E จุด D และจุด F นักเรียนดูนะว่า BE ก็คือแนวของตะวันตกตะวันออก ส่วน DAF ก็คือแนวตะวันตกตะวันออกเช่นกัน วิธีทำเราจะเห็นได้ว่า BE ขนานกับ DA ดังนั้นมุม ABE จะเท่ากับมุม DAB ซึ่งก็เท่ากับ 45 องศา และนักเรียนมาดูต่อด้วยมุม ABC สิ มุม ABC ก็คือ 45 องศาลบ 30 องศา ซึ่งก็คือ 15 องศา คราวนี้นักเรียนมาดูสามเหลี่ยม ABC เราจะใช้กฎโคไซน์ ซึ่งก็คือ AC กำลังสองเท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสองลบ2เท่าของ AB คูณ BC คูณ cos 15 องศา แทนค่ากันเลย cos 15 องศานักเรียนอาจจะต้องเปิดตาราง เพราะนั้นครูก็จะใส่เป็นค่าประมาณแล้วกัน เพราะนั้น AC ของเราก็ประมาณ 250 คูณ square root ของ 0.0682 ซึ่งประมาณ 65.2878 เมื่อ นักเรียนได้ AC ก็เป็นคำตอบแรกที่ว่าอะตอมจะห่างจากจุด A เท่าไหร่นั่นเอง คราวนี้มาดูว่าถ้าอะตอมจะเดินกลับไปจุด A เนี่ยอะตอมจะต้องเดินในทิศทางใด ก็แน่นอนแหละอะตอมจะต้องเดินในทิศทางไปทางตะวันตก แต่จะมาเฉียงไปทางใต้ เป็นมุมเท่าไหร่นั่นเอง เราก็มาดูมุม CAF กัน CAF ก็คือ 180 องศาลบ 45 องศา แล้วก็ลบมุม BAC ซึ่งก็คือ 52.5 องศานั่นเอง ตอนนี้เราสรุปได้แล้วนะ ว่าอะตอมจะอยู่ห่างจุด A ซึ่งเราสรุปไปแล้ว แล้วก็ต้องเดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางทิศใต้ 52 องศา 30 ลิปดานั่นเอง
อ่ะนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ โดยการใช้ กฎของโคไซน์นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่า ด้านนะครับที่เรารู้เนี่ยสองด้าน มุมนะครับนะจะอยู่ระหว่างด้าน บอกไปตั้งแต่ คาบตอนเราเรียนกฎของโคไซน์ นะครับว่าถ้ามุมอยู่ระหว่างด้านเนี่ยนะครับให้ใช้กฎของโคไซน์ นะครับ ก็แทนค่าลงไป นะครับ ส่วนมุมนะครับที่ อะตอมหลงป่าเนี่ยเขาจะเดินนะครับ เราก็หาได้จากตรงนี้ 45 องศา ครับ เราต้องหามุมนี้ใช่ไหมครับนะก็ เราก็เอา 180 นะครับ ลบ 45 องศานะครับ นะแล้วก็ลบมุม BAC นะครับ BAC นะครับ ลบมุมนี้เข้าไป นะครับ ตรงนี้ได้ 135 นะครับ มุม BAC นะครับ ก็คือมุม 180 นะครับ ลบ 15 องศานะครับ ตรงนี้ มุมภายในของสามเหลี่ยมนะครับ ลบ 15 องศา ก็จะได้มุมนี้มา นำไปหารด้วย2นะครับ นะคำตอบก็จะได้ มุมเป็น 52.5 องศานะครับก็ได้ระยะและมุมนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
จบตอนที่ 6 กันแล้ว เรามาสรุปสาระสำคัญกัน ก็คือให้นักเรียนจำกฎ 2 กฎนี้ให้ได้ พิจารณารูปสามเหลี่ยมใดๆ สามเหลี่ยม ABC กฎของไซน์คือ กฎของโคไซน์คือ
นะครับก็จบจากคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดู ต่อนะครับสิ่งที่มาสเตอร์อยากจะอธิบายนักเรียน เราเรียนกฎของ ไซน์โคไซน์นะครับการประยุกต์ใช้นะครับ การประยุกต์ใช้เนี่ยนะครับ นะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับนะลองสร้างโจทย์ดู นะครับ โจทย์ที่นักเรียนจะสร้างนะครับก็ เป็นลักษณะของการใช้ กฎของโคไซน์นั่นเอง นะครับกฎของโคไซน์ นะครับมาสเตอร์ขอย้ำไว้อีกทีนะครับว่าเราต้องรู้ด้าน2ด้านตรงนี้นะครับ และรู้มุม นะครับที่อยู่ระหว่างด้าน นะครับเนี่ยถามระยะ BC ในโจทย์ข้อนี้นะครับนะ นักเรียนอาจจะเป็น ในลักษณะของอะไรก็ได้นะครับนะ ลองสมมุติดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู การเฉลยการทำโจทย์ในลักษณะนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ จบนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับนักเรียน